สี่แต่หากยืนยันจะไปพี่รั้งไม่ได้ และแม้ don't know why ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้นให้เธอฉันก็คนทำไม่ต้องเหยียบซ้ำแม่น้ำมนรู้ว่าเธอเกลียดฉันแต่มารยาทนิดนึงคนเคยรักให้เกียรติกันหน่อย ไม่ต้องรอที่เธอนั้นบอกว่าอยากกอดก่อนเธอไป
คุณทำอะไรผมเนี่ย ผมไม่ได้ทำอะไร
ก่อนเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกว่ารักเห็นไหมว่ามีน้ำตา ไม่
Назначен новый
1 นาทีแทงก็ออกมาแล้วนะ
คำที่บอกกันที่พูดมันอยู่ซ้ำๆฉันว่าเรื่องพันนั้น
พี่ขอป้อมหน่อย
บอกแล้วเอาเด็กบี้ขี้นอนกัน
น้ำลายบลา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 